สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้มี สาระนะครับ <laughs> มีสาระนิดนึงนะครับ ที่จะมาบอกพี่น้องสำหรับคนที่รักต้นไม้นะครับซึ่ง เวลาหน้าแล้งนะครับต้นไม้เรามันบางทีเราหลงลืมไม่ได้รดนะครับเนี่ยครับ ผมปลูกต้นตีนตุ๊กแกที่ให้มันเกาะกำแพงไว้นะครับพอถึงหน้าแล้งที่เราก็ลืมรดนะครับมันก็แห้งนะครับเนี่ย มันก็จะตายต้นไม้ก็จะตายพอช่วงหน้าแล้งนะครับคือผมก็เลยมาแนะนำทุกท่านนะครับว่าวิธีการที่เราจะทำน้ำแบบน้ำหยดง่ายๆนะครับ ใส่ต้นไม้ไว้ทำง่ายๆนะครับ บางทีเรา อาจจะลืมอย่างที่บอกนะครับแล้วก็วิธีการทำก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ เราก็เอาขวดมานะครับแล้วก็เจาะรู เนี่ยครับ เจาะรูตรงนี้นี่นะครับเจาะรูแล้วเราก็ตัดตูดมันปึ๊บเนี่ยตัดตูดมันออก แล้วก็เอาน้ำเทใส่ไว้นะครับ แล้วมันก็จะหยดไปเรื่อยๆนะครับอยู่ที่เราเจาะรูนะครับอย่าไปเจาะรูใหญ่ ถ้าเราเจาะรูใหญ่มันก็น้ำมันก็หมดเร็วนะครับ แต่เราเจาะรูเล็กๆไว้ให้มันซึมลงไปนะครับเนี่ย ขนาดก็ตะปูก็ได้นะครับตะปูแล้วก็ดูด้วยว่ามันหยดไหมนะครับ เราก็ไม่ต้องบางทีเราไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆนะครับนะครับพอหน้าแล้งแล้วอะไรมันก็แห้งไปหมดนะครับ เราไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆหรือว่า ไม่อยู่เป็น สิบวันอย่างนี้นะครับต้นไม้ที่เรา เรารักหรือว่าต้นไม้ที่ซื้อมาแพงๆนะครับมันอาจจะตายได้ บางทีบางคนก็ไม่มีคนสวนที่จะรดนะครับ ก็ต้องปล่อยให้มันตายไม่ได้นะครับเราก็ต้องหาวิธีแก้มันเอาแต่ต้นสำคัญสำคัญนะครับต้นจำเป็นจำเป็น ที่ราคาค่อนข้างสูงอย่างที่บอกนะครับเราซื้อมา เราก็ทำน้ำหยดไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับพอดี วิธีการก็ไม่มีอะไรแล้วตัดขุตัดตัดตูดขวดตรงนี้นะครับแล้วก็เจาะตรงนี้อย่างที่บอกนะครับอ่าเดี๋ยวผมต้องวางกล้องแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมตัดเสร็จแล้วจะให้ดูนะครับ เอาละนี่ไงครับวิธีการเจาะก็เจาะไม่มีอะไรยากนะครับ การเจาะก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมคงไม่แนะนำเรื่องว่าต้องเจาะแบบไหนเนี่ยครับ ผมเอาไขควงเจาะเลยปึ๊บนี่ เดี๋ยวจะให้น้ำมันหยดออกทางนี้นะครับ เดี๋ยวจะตัดตูดทีนี้ พอเราเจาะเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทดลองดูว่ารูมันใหญ่ไหมนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมเจาะใหญ่ไปแล้วก็เลยผมก็เลยปิดเข้าไปนะครับหรือว่าเราเอาไม้ก็ได้นะครับไม้ปิดเข้าไปก็ได้เศษไม้นะครับยัดเข้าไปให้มันรูมันแคบลงแล้วเราก็คว่ำดูนะครับปึ๊บมันหยดขนาดไหน เนี่ยครับ นี่ เอาแค่หยดแค่นี้พอนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยอย่างนี้ถือยังถือว่าแรงนะครับเนี่ยถี่ไปเดี๋ยวต้องปิดอีกนิดนึงนะครับเนี่ย เนี่ยมันก็จะอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับ เนี่ยครับถ้ารูมันใหญ่ไปก็เอาไม้ยัดก็ได้นะครับนี่ครับเอาไม้ยัดเข้าไป นี่เอาไม้ยัดเข้าไปนะครับ มันจะได้หยดทีละติ๋งทีละติ๋งจะได้ประหยัดน้ำนะครับ เนี่ยครับแล้วก็วิธีแก้ก็ไม่ยากนะครับถ้าเราเจาะรูใหญ่ไปไม่ต้องไปทำเปลี่ยนฝาใหม่นะครับเนี่ยไม้ยัดเข้าไปเลยนี่ เสร็จแล้วนะครับก็เอาใส่เข้าไปที่โคนต้นไม้เลยนะครับเนี่ยครับ ก็ไม่มีวิธีการอะไรนะครับ ไม่มีขั้นตอนอะไรที่ยุ่งยากนะครับนี่ เสร็จแล้วอ่า เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ทีนี้เราก็ หาอะไรที่วางให้มันค้ำๆไว้หน่อยนะครับ นี่ครับ นี่เวลาเวลาเราไม่อยู่บ้านนะครับเราก็เติมตรงนี้ให้เต็มนี่ครับ นี่ ปึ๊บอ่าเติมน้ำให้เต็ม เวลาเราไปอยู่เป็นอาทิตย์สิบห้าวันยี่สิบวันมันก็จะหยดไปต้นไม้เราก็จะไม่ตายนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่นะครับ แต่ว่า <laughs> แต่ว่าต้องทำนะครับ อ่าไม่ใช่เรื่องอะไรยุ่งยากนะครับวิธีการ บางท่านอาจจะรู้แล้วล่ะแต่แต่ว่าผมก็อยากมาบอกนะครับ อยากมาบอกให้ทุกท่านรู้อีกทีหนึ่ง เนี่ยครับเราก็ไว้เงี้ยพิงกำแพงไว้ เนี่ยครับหรือว่าใครจะตั้งแล้วก็เอาอะไรค้ำไว้ขุดลงไปหน่อยก็ได้นะครับนี่ แล้วมันก็จะหยดต้นไม้เราก็จะสดชื่นเติบโตแม้แต่ แม้แต่ช่วงเวลาหน้าแล้งมันก็โตนะครับ เนี่ยครับ วิธีการนี้ทำได้ทั้งต้นไม้เล็กๆและต้นไม้ใหญ่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นไม้ที่ผมทำไว้นะครับ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่ใช้ ขวดน้ำมาทำเป็นน้ำหยดเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ต้นไม้เราก็จะได้สดชื่นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่เป็นต้นใหญ่นะครับ นะครับ อ่าทำง่ายๆแล้วก็เติมน้ำตรงนี้เหมือนกันนะครับนี่เอาน้ำเข้าไปตรงนี้นี่ครับ เทน้ำเข้าไปตรงนี้ให้มันเต็มไว้เวลาเราไม่อยู่นะครับแล้วก็ปล่อยมันหยดไป เราก็เอาหินเอาอะไรทำไว้หน่อย พิงมันไว้หน่อยแต่ถ้าเราไม่เอาหินพิงแล้วก็ขุดลงไปนิดนึงนะครับให้มันตั้งอยู่ได้นะครับจะเอียงหรือจะตั้งก็แล้วแต่ ความสะดวกใจของเรานะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นอ่าอีกต้นหนึ่งนะครับต้นประดู่แดงร่องรอยที่ทำไว้ครับแต่ต้นนี้โตแล้วรอดตายแล้วนะครับผมทำไว้หลายปีแล้วนะครับ ปีสองปีแล้วนะครับเวลาเราไม่อยู่แล้วก็เอาน้ำใส่หน้าแล้งมันก็ไม่ตายนะครับเนี่ย จนพลาสติกมันเปื่อยหมดแล้วนะครับเนี่ยเราก็เอาน้ำใส่ไว้ เนี่ยครับ ทำได้ทั้งต้นไม้ที่เป็นไม้เอ่อไม้เลื้อยไม้อะไรที่ อ่าไม้เล็กๆนะครับไม้เล็กๆไม้ใหญ่ๆก็ทำได้นะครับ เอาน้ำใส่แล้วรดน้ำให้ฉ่ำแล้วเราจะไปไหนมาไหน จะไปเที่ยวไปต่างประเทศไปที่ไหนก็ไม่ต้องกลัวต้นไม้ตายนะครับลองทำกันดูนะครับผม